เป็นเด็กกี่ขวบอะเนี่ย <laughs> ประมาณสามขวบครึ่งใช่ไหม ทุกคนบอกว่าน้องแชมสามขวบครึ่ง คือพูดถึงเรื่องสามขวบครึ่งเนี่ย ก็คือ <laughs> ก็คือนะคะ กอดอก ก็คือขนาดเพื่อนที่โรงเรียนอะยังบอกว่าหนูสามขวบหนูเป็นเด็กตลอดไปอะ <laughs> ทำไมอะ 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 feel มันให้เหรอแบบเด็กสามขวบ เด็กสามขวบเป็นอย่างนี้เหรอ จริง คือหนูแบบทำไม ทำไม เขาก็เขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องสามขวบตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย กอดอกจริงจังกอดอกจริงจัง เดี๋ยวจะเอากิฟติดเลย <laughs> เดี๋ยวจะเอากิฟติดเลย ชอบตกลงมาบัง <laughs> ใช่ ขนาดเพื่อนหนูยังพูดอะ <laughs> อะไร ทีมน้องแชมยังเล็กอยู่มาก มาเป็นกระบวนการเลย เดี๋ยวนี้เขามีแฮชแท็กแล้วเหรอ <laughs> ช่วยด้วย อืม <laughs> เหมือนพี่หน้าไงต้องโพพี่ตลอดไป ก็จริง อืม มีเหตุผลใช้ได้ใช้ได้ ว่าแต่น้องแชมอยากโตหรือยัง เอ้า <laughs> มาหมีถามแบบนี้มาหมีให้หนูโตหรือยังอะโอเคดึงเสื้อก่อน ใส่เสื้อกลับด้านมันก็จะลำบากนิดนึง โอเค ได้แล้ว น้องแชมก็ ก็ได้หมดเรื่อยๆแล้วแต่ทุกคน คนถ้าที่จริงอะถ้าทุกคนมองว่าน้องแชมสามขวบ น้องแชมก็จะสามขวบ ใช่ไหม ถ้าทุกคนมองว่าน้องแชมโตแล้ว หนูก็จะโตแล้วในสายตาทุกคน ใช่ไหม ก็เพราะฉะนั้น แล้วแต่ศรัทธาค่ะ <laughs> แล้วแต่ศรัทธาค่ะ เด็กหญิงกชพร ใช่ ตอนนี้ก็เด็กหญิงกชพรนะคะ <laughs> เป็นตาเล็กของมัมหมี่ไง โอเค ถ้ามัมหมี่มองเป็นตาเล็กหนูก็เป็นตาเล็กแหละ <laughs> แชมพูสามคนหรือน้องแชมสามขวบ ถ้าหนูจะเจอกับน้องแชม หนูขอสามคน ไม่เอาสามขวบ <laughs> ไม่ได้จริงๆ <laughs> คือถ้าสามขวบจริงๆอ่ะ ทุกคนจะรับไม่ได้นะ เพราะว่าดื้อมาก จริง ห้ามโตครัชหยุดแค่นี้ <laughs> น้องแชมเน็กเน็กช่วยด้วย เป็นเน็กเน็กไปแล้วอ่ะ